สวัสดีค่ะ คนวันพุธกลางคืนยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนมกราปีหกแปดจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแหมต้นคลิปก็ <laughs> จะพูดปีผิดแล้วต้องขออภัยด้วยเนาะมันเริ่มต้นปีใหม่แล้วนะต้องต้องขออภัยจริงๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามกันมานานก็น่าจะรู้เนาะก็จะมีผิดพลาดกันบ้างแต่ก็ยังยืนยันไม่ตัดคลิปนะคะยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมอ้าวย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางนะคะเอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะสุดท้ายแล้วนะสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลยก็คือความคิดแล้วก็การกระทำนั่นเองค่ะส่วนคนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะก็ง่ายๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์รับพลังงานบวกร่วมกันนะคะมาเลือกไพ่กันสักหน่อย หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดและสิบสองโอเคเรียบร้อย ดูหน้าไพ่กันหน่อยสิคนวันพุธกลางคืนดาวราหูจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะตั้งแต่ใบแรก โอเคตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศโอ้โหทำไมมันดุเดือดตั้งแต่ต้นปีเลยล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคนวันพุธกลางคืนนะคือโดยปกติโดยธรรมชาติแล้วนะคนวันพุธกลางคืนน่ะจะมีดวงที่แบบมันสวนทางหรือว่ามันมันแปลกกว่าชาวบ้านเขานะเป็นปกติอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวลองมาดูเดือนนี้กันสักหน่อยละกันสำหรับใบแรกเนี่ยนะคะเวิร์ดคำจากหน้าไพ่คือคำว่ามือถือสากปากถือศีลนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงอะไรแน่นอน ว่าเป็นในเรื่องของการพูดนะการพูดการเจรจาคือมันมองได้สองมุม คือคนวันพุธนะคะพุธกลางคืนเนี่ยจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราก็คือเลขแปดเป็นกำลังธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุลมพายุฉะนั้นสิ่งที่มันจะมีติดตัวก็คือในเรื่องของการที่แบบคิดอะไรไปก็พูดแบบนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับไว้เนื้อเชื่อใจคนยากทีนี้ไอ้ไพ่ใบเนี้ยมันเลยอาจจะเป็นการมองในอีกมุมนึงว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมา คุณเนี่ยอาจจะพูดอะไรโดยที่ไม่คิดแล้วก็ทำให้มันเกิดปัญหาฉะนั้นตอนนี้เวลาตอนที่คุณคิดจะพูดหรือว่าจะสื่อสารอะไรไปเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับพยายามที่จะ ทำให้ทุกอย่างอ่ะมันมีปัญหาน้อยที่สุดนะคะเพราะว่าไม่งั้นกลายเป็นว่าบางทีคำพูดของคุณอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ในระหว่างเดียวกัน คุณอาจจะแบบต้องเจอ <laughs> ต้องปรับตัวกับสังคมเยอะอะนะคะ อาจจะต้องแบบเจอคนเยอะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงปรับตัว แล้วก็ดูคำเนี้ยก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าสังคมมันจะต้องเหมือนกับเป็นงานสร้างนะคะ พูดง่ายๆว่าอาจจะเจอคนที่แบบอ่าพูดแบบ พูดต่อหน้าอย่างนึง รับหลังอย่างนึงอ่ะเป็นแบบเนี้ยคุณก็ต้องแบบพยายามที่จะแบบ ใจเย็นๆกับตรงนี้นะ เพราะว่าคนวันพุธกลางคืนเนี่ยจะไม่ชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะ เพราะคุณเป็นคนตรงไง แต่ว่าในบริบทของคำว่าสังคมหรือว่าการทำงานร่วมกันจริงๆเนี่ย มันคงจะต้องมีในเรื่องของเงื่อนไขอื่นๆ หรือว่าในเรื่องของการปรับตัวนะเข้ามา แล้วก็ยิ่งตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของอริ ดูตำแหน่งอรินะ หมายถึงอุปสรรคนะ คำว่าบนบานศาลกล่าวมันก็จะหมายถึงการสื่อสารก็ต้องระวังนะการพูดนะ ระวังที่แบบจะพูดไปแล้วมันจะทำให้มีปัญหาแล้วก็ส่งผลเสีย ฉะนั้นบางทีอ่ะ บางทีคุณอาจจะเจอใครที่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงใจ แล้วไปจับโป๊ะเขาได้แบบเนี้ย รู้สึกว่าเออเรารู้แล้วเขาเป็นแบบนี้ ก็ต้องนิ่งเข้าไว้บางครั้งบางอย่างนะ มันไม่ต้องแบบไปสู้ไปลุยกับทุกๆอย่าง เพราะไม่งั้นถ้าเกิดสมมติว่าคนที่จะมาสู้หรือว่าคุณตัดสินใจที่แบบจะลุยทุกอย่าง คนที่มันจะมีปัญหา มันก็มันก็คือตัวคุณนั่นเองอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของงาน เดือนนี้งานมันก็ขึ้นมาคำว่าเสียดายนะ แล้วก็มีวอร์ดคำก็คือคำว่าปะแก้ หมายถึงอะไร ถ้าเกิดมองไปในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ ปิ๊งมองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่คุณนะมีงานเยอะนะคะ มีงานเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของงานที่คนอื่นทำไม่ได้ อาจจะมาจ้างคุณอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะทำงานแบบรับเหมานะคะ แล้วเหมือนกับเออมารู้ว่าตรงนู้นตรงนี้เขาสร้างแล้วมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะไปแก้ไขให้กับเขา support ให้กับเขา ปิ๊งมองว่างานเยอะนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรอยู่บ้าง มันเป็นธรรมชาติแต่อย่างน้อยคือมันก็ดีอะ ไม่ได้อยู่เฉยๆ ส่วนคนที่ทำงานประจำอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายไปบ้างนะคะ เพราะคำว่าปะแก้คือหมายถึงว่างานเดิมที่เราคิดว่ามันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี งานเดิมที่เราคิดว่าเออมันน่าจะผ่านไปแล้ว กลับกลายเป็นว่าอาจจะต้องมานั่งทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดตรงนี้ด้วย หรือบางทีเนี่ย ความผิดพลาดไม่ได้เกิดจากตัวคุณ เดี๋ยวดูสุภะนะ นี่ขยายให้ดู สุภะเนี่ยเป็นคำว่าแพะรับบาปนะ มันแล้วมันตกเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่อะ แปลว่าบางทีมันอาจจะปัญหาในเรื่องของงานมันอาจจะไม่ได้เกิดจากคุณอะ อาจจะเกิดจากคนที่มีอำนาจมากกว่า หรือว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นหัวหน้างานแบบเนี้ย เขาทำให้มันเกิดปัญหาแล้วตัวคุณจะต้องมานั่งแก้ไข แล้วก็รับผิดชอบตรงนี้ให้นะคะ แต่ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้ แต่มันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ สำหรับในเรื่องของงานค่ะ ส่วนนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งการเงิน <laughs> โอ้ปิ๊งเห็นไพ่แล้วปิ๊งขำมาดูตำแหน่งการเงินสิ นี่เป็นไงล่ะ ไพ่ขึ้นมาคำว่ากลุ้มใจเป็นไง เครียดเลย เครียดเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการเงิน ปิ๊งมองว่าเดือนนี้ อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะอาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะแล้วก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรที่เป็นการจ่ายประจำปีอย่างเช่น ประกันสุขภาพนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบพวก ค่าบ้านนะคะค่ารถอะไรต่างๆหรือว่าเป็นประกันรถอะไรแบบนี้นะคะมันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบกุ้มใจนะมันจะเครียดเรื่องตรงนี้อ้าวขอขยายอีกหนึ่งใบสิเออต้องพยายามนิดนึงละกันนะคะเพราะว่าคำว่าหัวร้อนเนี่ยมันจะหมายถึงว่าบางทีเนี่ยการเงินน่ะอาจจะติดขัดไปบ้างนะคะแต่นะอย่าเพิ่งท้อใจเพราะว่าตำแหน่งปุตตะค่ะมันดันสวยคือถ้าเกิดสมมติว่าทำแบบเดิมๆแล้วหารายได้แบบเดิมแบบเดียวอย่างเงี้ยไม่รอดแน่นอนแต่พอทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีในเรื่องของอาชีพเสริมมีรายได้หาช่องทางอื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากช่องทางที่เราทำอยู่เป็นประจำเนี่ยมันกลับได้เงิน เพราะว่าปุตตะมันจะหมายถึงการทำอะไรใหม่ๆมันขึ้นมาว่าสมบัติมันขึ้นมาว่าเงินทองแล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่หมายเลขหกนะคะก็คือจะหมายถึงในเรื่องของเงินทองการได้มาฮะในสิ่งที่ตัวเองต้องการฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้ว่าเอ๊ะในเดือนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายเราเยอะสถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการหาอาชีพเสริมหรือว่ารายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะคะทุกอย่างดีหมดเลยนะปิ๊งมองว่าทำไปเถอะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการคิดการลงทุนต่างๆเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ของการลงทุนที่ดีด้วยนะคะถ้าเกิดบางคนอาจจะคิดในเรื่องของแบบเอาเงินไปต่อเงินหรือว่าจะเป็นการเทรดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองดูแล้วกันนะคะทำได้หมดแหละขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำหรือไม่ทำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยจะมีในเรื่องของอุปนิสัยที่มีความชัดเจนคือชอบอะไรไม่ชอบแบบนี้คุณชัดเจน ชัดเจนมากๆจนบางครั้งอะอะไรที่แบบคุณรู้สึกว่าคุณแบบ จะต้องทำทันทีทันใดบางทีคุณก็อารมณ์อร่วยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาตอนที่คุณตัดสินใจหรือทำอะไรคุณจะเน้นไปในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคุณจะไม่ได้ทำโดยการเน้นในเรื่องของระเบียบวินัยเท่าไหร่ก็อยากจะให้แก้ไขตรงนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่คาดหวังในเรื่องของการสอบนะคะในเรื่องของการชิงทุนหรือว่าการไปเอ่อเรียนต่อแบบนี้ต่างประเทศหรือที่ไกลๆก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะคะหรือบางคนอาจจะแบบยื่นเรื่องวีซ่านะหรือว่าทำเรื่องนะเกี่ยวกับพวกนี้ก็ลุยได้เลยนะคะรวมถึงรวมถึงอีกอย่างนึงการการศึกษาหมายถึงการหาความรู้เพิ่มเติมการเรียนนะคะก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันคือพูดง่ายๆทำอะไรใหม่นะคะดีหมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะแก้เอาแบบว่าบางคนยังคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรใหม่ยังคิดไม่ออกเนาะลองจัดบ้านใหม่ก่อนลองจัดห้องนอนใหม่ก่อนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนอะไรให้มันแบบ ใหม่ๆให้เรารู้สึกเฟรชก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ต้องระวัง คือตัวเราเองอ่ะมันหนักอยู่ละอย่าไปทะเลาะอย่าไปมีปัญหาอะไรกับใครแล้วดูตำแหน่งพันธุสิ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะคะให้ระวังการมีปากเสียงการทะเลาะขัดแย้งนะกับคนในครอบครัวที่นี่โอ้โหทะเลาะกันแบบ จริงจังเลยนะเอาเป็นเอาตายได้เลยนะคะเพราะว่าขึ้นมามันจะหมายถึงการทะเลาะการขัดแย้งกันแล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยที่คุณเคยทะเลาะแรงๆด้วยที่ผ่านมาก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนนะคะในเรื่องของ ตำแหน่งศาสตร์ช้าเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางอะปิ๊งมองว่าในเดือนนี้คงไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะทำงานเป็นหลักนะใช้ชีวิตกับตัวเองเป็นหลักแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะสังสรรค์ไม่ค่อยอยากจะเจอใครเท่าไหร่นักถ้าเกิดไม่จำเป็นเพราะว่าไพ่คำว่ายกไม่ขึ้นเนี่ยมันจะหมายถึงว่าตัวคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะใช้เวลากับตัวเองมากกว่ากับการที่จะต้องไปเจอหรือว่าไปพูดคุยอะไรกับใครนะคะส่วนคนที่อยากจะหางานใหม่อันนี้อาจจะเกณฑ์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อดทนรอก่อนนะคะถ้าเกิดเอาตามไพ่นะมันก็จะแบบเหมือนกับว่าถ้าเกิดไปมันก็จะไม่ดีอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะมีปัญหาแล้วมันก็จะแย่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดฉะนั้นในเดือนนี้การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงงานยังไม่สนับสนุนนะคะขอให้ใจเย็นๆก่อนส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของ ตำแหน่งนะเกี่ยวกับความรักนะคะสำหรับความรักเออให้มันชื่นใจบ้างเถอะนะคนวันพุธกลางคืนดูสิ สำหรับความรักคนที่มีคู่นะคะคนที่มีแฟนคนที่แต่งงานแล้วนะไพ่ขึ้นมาเวิร์ดคำว่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มันหมายถึงการคิดการวางแผนการจับมือร่วมกันนะปิ๊งมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็คุณน่าจะ รู้แล้วแหละว่าเออคนเนี้ยถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้ perfect เต็มร้อยอะไรแต่ว่ามันเหมือนกับว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีช่วงจังหวะหรือชีวิตที่แบบมันพลิกผันแล้วคุณก็ยังไม่ปล่อยมือจากกันไปอ่ะมันเหมือนกับแบบจะปล่อยจะเลิกแล้วแต่สุดท้ายแล้วก็ยังพยายามที่จะประคับประคองกันไปมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยยัง พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันแล้วก็มองถึงในเรื่องของอนาคตของชีวิตมากขึ้นการวางแผนมากขึ้นการเอ่อมองในเรื่องของการเก็บเงินหรือการที่แบบตัวคุณเองเนี่ย มีความรู้สึกว่าอยากจะก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนอาจจะคบกันมานานละยังไม่ได้คุยเรื่องการแต่งงานอย่างเงี้ยหรือว่ายังไม่ได้คุยเรื่องการมั่นหมายก็มีเกณฑ์ตามนั้นนะคะส่วนคนโสดจะเป็นยังไงเอาดูหน่อยสิ คนโสดจะเป็นยังไงคำว่าอะไรก็ยอมแล้วก็ราชินีนะคะคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะมีคนเข้ามานะคนนี้ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจคุณนะคะคราวนี้เข้ามาจากไหนนะปิ๊งมองว่าเขาน่าจะรู้จักคุณหรือว่าเจอคุณมาบ้างแล้วแล้วเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณแต่ว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่เคยสนใจเขามานะคะหรือว่ามีความรู้สึกว่าคนนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาแต่ว่านะตอนนี้มันเหมือนกับคุณพยายามที่จะเปิดใจให้กับเขานะคะคือคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะแปลกอยู่อย่างนึงนะเวลาตอนที่มีใครมาชอบแบบนี้คุณจะไม่ชอบแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาตอนที่คุณไปชอบใครแบบนี้คุณจะแบบโอ้โหกระเสือกกระสนมากเลยอะมันเหมือนกับว่าคุณเป็นแบบเลือดนักล่า ต้องบอกแบบนี้มันก็เลยกลายว่าไอ้ความรู้สึกตื่นเต้นมันก็เลยไม่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าสำหรับคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะเขาจริงใจกับคุณแล้วก็เขาพร้อมที่จะใช้ชีวิตกับคุณนะคะเหมือนกับว่าคบกันไปยาวๆอ่ะไม่ได้แบบเข้ามาเพื่อที่จะคุยเล่นอะไรนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสุขภาพกัน ดูสักหน่อยตำแหน่งมรณะนะคะสุขภาพให้ระวังนะเกี่ยวกับในเรื่องของระบบลำไส้หรือว่ากระเพาะบางคนอาจจะมีปัญหานะคะก็คือเป็นในเรื่องของกรดกรดไหลย้อนแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการปวดท้องหรือว่าระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะบางคนอาจจะท้องผูกบางคนอาจจะท้องเสียทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับลำไส้เนี่ยที่มันไม่ค่อยเสถียรนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุตำแหน่งวินาศก็ต้องระมัดระวังนะคะเอ่ออุบัติเหตุเนี่ยมองได้สองมุมนะคะอาจจะมีอะไรสักอย่างนึงที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีปัญหานะเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำกับข้าวอาจจะมีในเรื่องของแบบมีดบาดของมีคมได้ส่วนคนที่ทำศัลยกรรมให้ระมัดระวังนะคะมีเกณฑ์ที่จะทำศัลยกรรมแล้วมีปัญหาได้อะก็ต้องระมัดระวังกันไปนะคะส่วนการทำบุญ มาดูซิการทำบุญเกี่ยวกับอะไรโอ้ยทำบุญได้นะถ้าเกิดทำบุญนะตามนี้เลยนะทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะตามมูลนิธิต่างๆได้แล้วก็เกี่ยวกับมูลนิธิโรคหัวใจนะคะทำตามนี้ก็ถือว่าจะเป็นตัวกระตุ้นแล้วก็เสริมดวงนะสำหรับคนอยู่วันพุธกลางคืนนะคะส่วนตำแหน่งลาภะสวยงามนะ ดีมากความหวังนะคะ การเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงมีไหมอ่ะเพิ่งขึ้นมาว่าอาบน้ำมนต์แปลว่าอะไรมีแน่นอนแล้วก็สื่อนำโชคอ่ะจะมาจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นใครนะคะที่เหมือนกับเดินทางไปวัดแบบนี้อาจจะ ซี เอ็ม ซี แล้วก็เอาเลข ซี เอ็ม ซี น่ะมาเป็นสื่อนำโชคก็ได้นะคะส่วนไพ่เลขนำโชคเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้นะคะว่า สามใบมีอะไรบ้างเดี๋ยวปิ๊งจะบอกทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะคะมาดูกัน ดูซิ เจ็ด สาม สองนะคะตามนี้เลยเจ็ด สาม สองอันนี้เป็นเลขเด่นนะคะแต่ถ้าเกิดเลขรองก็คือมีเลขสี่และเลขแปดนั่นเองค่ะก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับคนวันพุธกลางคืนถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งก็อย่าลืมนะคอมเมนต์กันมาแล้วก็กดติดตามไว้นะคะปิ๊งจะพยายามที่จะอัปเดตคลิปทุกวันนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย